สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AdviceClub ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับผมกับการรีวิว notebook ในซีรีส์ Bravo สิบห้า นั่นเองนะครับ เห็น Thunderbird แบบนี้หลายคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องเป็นซีรีส์ Bravo อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ ว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยในงบ สองหมื่นเก้าร้อย บาทจะดุดันขนาดไหนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็ใช้เป็น ซี พี ยู นะครับแล้วก็การ์ดจอของค่ายแดงด้วยนะครับทั้ง สอง ตัวมาจาก AMD เลยครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการใช้การ์ดจอกับ ซี พี ยู AMD คู่กันเนี่ยก็จะได้ฟังก์ชันเสริมนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็น AMD Smart Shift AMD Smart Access Memory นะครับ AMD Fidelity เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันอีกมากมายเลยที่ช่วยให้เจ้าเครื่องนี้นะครับมีการใช้งานที่ลื่นไหลนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปรวมถึงการเล่นเกมก็ทำได้อย่างดีเลยนะครับผมวันนี้ครับผมเราอยู่กับ ศูนย์หนึ่งสาม ที เอช นะครับซึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม ที เอช นะครับก็จะมาพร้อมกับสเปคที่เป็น AMD Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส นะครับผมรหัส เอช เอส ด้วยนะครับผมแล้วก็การ์ดจอที่เป็น AMD Radeon RX หกห้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับผมแล้วก็แรมเนี่ยให้มา แปด กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับซึ่งช่วงที่เราลงคลิปนะครับก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่แถมแรมอีก แปด กิกนะครับรวมเป็น สิบหก กิกด้วยกันนะครับมีสล็อตในการอัปเกรดนะครับสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ หกสิบสี่ กิกนะครับสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกเลยนะครับแล้วก็ เอส เอส ดี นะครับเขาให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิกอัปเกรดเพิ่มได้เช่นกันนะครับมีสล็อตให้ สอง สล็อตด้วยกันนะครับในส่วนของหน้าจอเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผม Panel ไอ พี เอส นะครับ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับผมตัวนี้ก็มีความลื่นไหลเล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับผมอ่ะเราจะเห็นว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Bravo นะครับแต่ว่าตัวนี้ครับเป็นตัวใหม่นะครับก็จะมีคีย์บอร์ดที่เป็น layout ใหม่นะครับมีการจัดวางจัดแสงสีเสียงเล่นใหม่นะครับแสงของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับรวมถึงตัวปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับที่เราใช้กันบ่อยๆในการเล่นเกมนะครับเขาก็จะเป็นรูปแบบของ transparent นะครับหรือว่ามองทะลุเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมีเล่นของตัวลูกศรนะครับที่มีลูกศรขนาดใหญ่นะครับมีปุ่มเป้ายิงปุ่มฟังก์ชันต่างๆครบถ้วนนะครับเราสามารถจัดการได้บนคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะส่วนด้านหลังนะครับเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Bravo ก็จะมีตัวของ Thunderbird นะครับซึ่งเป็นลวดลายของการแกะสลักลงไปนะครับตาสีแดงมีลวดลายตัวเครื่องที่มีความดุดันดูเป็น gaming นะครับตัวนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศ สาม ช่องด้วยกันครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมมีความดุดันดีมากเลยนะครับด้านล่างเราจะเห็นว่ามีรังผึ้งอยู่นะครับผมก็จะเห็นมองเข้าไปเห็น heat pipe เห็นระบบระบายความร้อนต่างๆนะครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อดีกว่านะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่อเริ่มจากที่ด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นว่ามี ดี ซี in นะครับสำหรับชาร์จไฟ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับหนึ่งพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ ส่วนที่ด้านขวากันบ้างนะครับ ด้านขวาก็จะมี อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับสำหรับต่อสายแลนนะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับ พี ดี Charge นะครับตัวนี้ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นตัวปิดท้ายด้วย Combo Jack สามจุดห้ามิลลิเมตรนะครับสำหรับต่อหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของดีไซน์นะครับไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนก็คงจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Bravo สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้ระบบเสียงเป็นแบบ Hi-Res Audio ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยดีกว่าครับผมไปโอเคนะครับ เราอยู่กับการทดสอบแรกเลยนะครับ กับโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับ ต้องบอกว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม basic เลยไม่ทดสอบไม่ได้นะครับ กับ Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช นะครับผม หก core สิบสอง thread นะครับผมมาดูกันว่าจะ bench ออกมาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Multi Thread นะครับวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่ะออกมาแล้วนะครับสำหรับ Multi Thread เนี่ยทำไปได้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ คะแนนนะครับ Single Thread อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสอง คะแนนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมต่อไปกันครับ โอเคครับ ต่อมาครับผมอยู่กับ Crystal Disk Mark นะครับผมเรามาดูว่าความเร็วการอ่านการเขียนของเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับของ เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยโปรแกรมรันไปก่อนนะฮะโอเคครับ ก็ทดสอบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับของเจ้า Bravo สิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็ทำความเร็วนะครับ การเขียนนะครับไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คะแนน ส่วนการอ่านนะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่ คะแนนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยแหละนะครับ มา มาดูในเรื่องของการ render กันบ้างนะครับ กับโปรแกรม ซี ดี บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแฮ่ Cinebench นะครับผม อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ คะแนนจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยครับ เริ่มจาก Multi Core กันเลยนะครับ เราจะปล่อยให้โปรแกรมรันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูตอนจบด้วยกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้จะสามารถทำคะแนนไปได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมก็คะแนนที่ทำไปได้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูกันนะครับ นี่ป้าบเขาให้นะปึ๊บนะครับ ในส่วนของ Multi Core นะครับ สามารถทำไปได้เนี่ย แปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วน Single Core ทำไปได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม คะแนนนะครับ ผมก็ถือว่าการใช้งานในส่วนของการ render ภาพต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ดีครับ ต่อมาแห่ต่อไปแห่ถูกแล้วนะครับ เรามารันกับโปรแกรมนะครับ พี สิบ Mark สี่ เฮ้ย พี ซี Mark สิบ เฮ้ย ถูกแล้วนะครับ รันกันเลยดีกว่าเสียเวลาแล้วนะครับผมก็ในส่วนของโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่จะจำลองการใช้งานในรูปแบบต่างๆนะครับ แบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ การเปิด web browsing การวิดีโอคอลต่างๆนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการเปิด Spreadsheet นะครับ พวก Word Excel PowerPoint นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นด้านของ Digital Content Creation นะครับ ที่เป็นส่วนของการใช้งานตัดต่อแต่งรูปต่างๆนะครับ ทั้ง สาม ส่วนเนี่ยจะถูกจำลองแล้วก็ทดสอบผ่านโปรแกรมนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ไปคะแนนเท่าไหร่นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบโปรแกรม พี ซี Mark สิบ อย่างที่บอกครับว่าเขาแบ่งเป็น สาม ด้าน ซึ่งคะแนนออกมาเนี่ยถือว่าค่าเฉลี่ยดีมากเลยนะครับ คะแนนรวมนะครับจะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหนึ่ง คะแนนนะครับ ในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับ การเปิดแอป การ web browsing ต่างๆนะครับ สามารถทำไปได้ แปดพันสองร้อยสิบเอ็ด คะแนน ส่วนในด้านของ productivity นะครับ ก็คือการอ่าน spreadsheet นะครับ การเขียนต่างๆ บนพวก Word Excel PowerPoint นะครับ สามารถทำคะแนนไปได้ เจ็ดพันห้าร้อยสิบ คะแนนนะครับ ส่วนสุดท้ายครับ ด้าน Digital Content Creation เป็นการตัดต่อการ render ภาพต่างๆนะครับ การ Video Editing นะครับ จะสามารถทำคะแนนไปได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คะแนนนะครับผมสำหรับการทดสอบเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับผมคะแนนเฉลี่ยดีมากนะครับ เราไปดูในส่วนของการทดสอบการเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่าครับอ่ะเรามาลองทดสอบที่เกมแรกเลยนะครับ กับเกม Lies of P นะโหตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสอย่างรุนแรงเลย และเปิดตัวมาแบบสดๆร้อนๆนะครับ เป็นเกมที่เขาเรียกว่าระดับ เอ เอ เลยแล้วกันนะครับ กินกราฟิกพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยในงบประมาณ สองหมื่น เนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ใครที่ซื้อไปเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเนี่ยผมแนะนำให้ปรับอยู่ที่ประมาณ low แล้วกันนะครับ เพราะว่าเฟรมเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมประมาณนี้นะครับ คือถามว่าเล่น medium เล่นได้ไหม high เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่เฟรมอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่งบประมาณ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเล่นได้ขนาดนี้ก็โหถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่ะลองลองให้ดูแบบบรรยากาศก่อน อันนี้น่าจะเป็นบอสตัวแรกปะไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่งเคยเล่นนะครับ ฟาดมาอย่างนี้นะครับ สวนสวน โอ้โหโอ้ยตึงเกินครับ ตึงเกิน ตึงเกินลูกพี่ อุ้ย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 เอาดิ อ้าว แล้วตายทะลุกล่อง <laughs> โอเคครับโหถือว่าเล่นได้นะ ในเรื่องของ Smart Access Memory เปิด Fidelity เอฟ เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เล่นได้แน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเกม Lies of P นะครับ แต่ว่างบเราอาจจะไม่เยอะนะครับ สองหมื่น เนี่ย เครื่องนี้ Bravo เครื่องนี้ก็เล่นได้ชัวร์ๆนะฮะ ดูแสงสีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลย นี่ขนาดปรับ low นะ แต่ภาพก็ยังสวยอยู่นะฮะ ปาบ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 อ่ะเฟรมก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีdrop บ้างบางช่วงเป็นเรื่องปกตินะครับ ในงบประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองดูเกมอื่นกันบ้างนะครับ โอเคครับผมเกมต่อมาครับผมก็คงไม่เล่นเกมนี้ก็คงไม่ได้นะครับสำหรับสาย Racing นะฮะเราอยู่กับเกม Forza Horizon ห้า นั่นเองนะฮะโหเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่กินกราฟิกค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างนี้เราอยู่ในสภาพฝนตกนะครับ แบบว่าจำลองสถานการณ์ในเมืองไทยสุดๆนะฮะต้องบอกว่าเล่นได้ชัวร์ๆอีกหนึ่งเกมเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะงบแค่ สองหมื่น แรมแปดกิกนะครับผมแต่ก็ว่า frame rate เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับสบายๆแน่นอนนะครับ เอาไปเพิ่มแรมอีกแปดกิกเนี่ยผมบอกเลยว่าฉิวๆนะฮะ อันนี้อยู่ที่setting การปรับแบบ low นะฮะ แต่ว่าอันนี้ที่เห็นเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่า เครื่องมันไม่ดีนะครับ มันเป็นที่คนขับครับผม ตอนนี้ถนนมันลื่นนะอ่ะดูดู หรือว่ารถมันไม่ดีวะน้อง ทำไงดี <laughs> ผมว่ามันเป็นที่รถว่ะ ไม่ใช่คนคนขับหรอก รถมันอาจจะแรงเกินไปหน่อย <laughs> ดูดิ นี่ผมกดตรงอย่างเดียวเลยนะแต่รถมันเบี้ยวไง โอ้โห ทำไงได้ อ่ะ เอาเป็นว่าเล่นได้แล้วกัน แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ก็ยังเก็บครบนะครับ ฝนหยดหยดเมะเมะเนี่ย แสงที่ถนนเนี่ย โอ้โห ทำไมมันขับยากขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> สองหมื่นบาทกับ Forza ห้า นะครับผม โอ้โห ชิวๆแน่นอนนะครับ ใครเอาไปเล่นเกมแนว Racing นะครับ ผมบอกเลยว่าสบายๆ นี่ นะฮะ อ่า frame rate เนี่ย อย่างที่เห็นเลย นี่ เราลอดใต้สะพานมาแล้วนะครับ รถสวนยี่ลองชนดูแล้วกัน ปึ้ง เห็นไหมครับ ขนาดชนแล้วยังไม่มีการกระตุกนะครับ แล้วก็รถก็ยังดูดูดู ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Forza Horizon ห้า นะครับ เจ็ดสิบ เฟรม งบ สองหมื่น แรม แปด กิกนะครับ ให้ดีนะ จะให้ดีเนี่ย เพิ่มอีก แปด กิก สวยๆเลยนะครับผม ไป เราไปอยู่ในเกม Valorant กันนะครับผม เกมนี้ในเกม Basic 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 มากๆ Basic ยัง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นี่ไง เป็นไง ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้น้อง นะครับผมก็เล่นได้นะครับผม ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเกม Valorant เนี่ยไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะครับผม วิ่งเนี่ย เฟรมวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ โอเคครับผม เล่นได้อยู่แล้วนะครับ เฟรมเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ เอาไปเล่นในระดับการแข่งขันได้เลยทีเดียวเชียวละนะ โอ้โห มาเดี๋ยวจะยิงให้ดูเป็นขวัญตานะครับ ไปไหนกันหมดอ่ะ เห็นไหม คือตัวผมเนี่ยมันกระจายรังสีความน่ากลัวลงไปไง คือทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ นี่ไง โอ้โห หัวหลุด หัวหลุดไปแล้ว ไหนไหนใครซ่าอีก เน้นเน้น <laughs> ไม่โดน ยิงอะไร ยิงอะไรเรา มาดิ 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 โอ้โห โดนลุมเท่านั้นแหละนะครับ โอ้โห ไม่ บางช่วงนี้วิ่งไปสองร้อยเลยนะ สำหรับเกมวาโล เพิ่งจะเดินโดน <laughs> อะไรเล่า นี่ไง ความผิว นี่ไง พาความผิวเม็ดเดียว ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวาโลนะครับ ยิงไม่โดนเลยเขินจังนะครับผมเล่นได้ชิวๆในระดับการแข่งขันได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเฟรม ก็ยังยิงไม่โดนอีก อ่ะ โอเค ไปเถอะนะครับ ประมาณนี้ ทิ้งท้าย ทิ้งท้าย อยู่ไหน อยู่ไหน มาดิ โอเค โอเคครับผม เรามาอยู่กับเกม จี ที เอ วี กันนะครับ หรือว่า จี ที เอ ห้า นะครับ ขวัญใจวัยรุ่น fivem นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ fivem เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม แต่ว่าเราก็มาทดสอบให้ดูกันแล้วกันนะครับผม สำหรับเกมนี้เนี่ย frame rate เนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ในค่า setting แบบ High นะครับผม ก็เล่นได้ชิลๆนะครับผม ดูรายละเอียดต่างๆ แสงสีเสียงนะครับ อ่า เดี๋ยวลองยิง ยิงดูแล้วกันนะครับ เล่นเกมนี้ไม่ยิงไม่ได้นะครับ นี่ยิงไม่ได้ ยิง ไม่ ไม่ยิงไม่ได้ ยิง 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 เป็นไง <laughs> ขึ้นตึกดีกว่านะครับ โดยรวมเนี่ยการเล่นก็คือลื่นไหลเลยนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยสวยมากนะครับผม ว้าว
Nice.
<laughs> ผมเปล่าครับ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> กระเด็นเฉยนี่ เอากิน โอ้โห ตำรวจบอกไม่กระเทือนไม่กระเทือน มาดี เอา ไฟฟ้า โอ้ล้อติดไฟฮะ เป็นไง รถซิ่งอ่ะ ยางไม่ระบงระเบิดเหรอ อ้าวไปแล้วข้างหนึ่ง นะ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม จี ที เอ ห้า นะครับ ดูฉากเอา ผมไม่ได้ดูกระจกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันต่อนะฮะ อ่ะโอเคครับผมเรามาอยู่กับเกม Resident Evil สี่ นะครับ นี่ในส่วนของ เอ ดี เอ นะครับ ในโหมด Mercenary นั่นเองนะครับผม ก็เอาตรงก็คือยังไม่ซื้อ ดี แอล ซี นั่นเองนะครับ ก็เลยต้องเล่นโหมดนี้ไปก่อน เตะไปไกลๆนะครับ เราปรับไว้ที่ Low นะ ก็จะอยู่ที่ frame rate นะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ frame rate นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในฉากที่แบบซอมบี้แบบเยอะขนาดนี้นะครับผม ก็ยังสามารถ เล่นได้นะครับ เล่นได้ <laughs> เราเล่นแบบใจเย็นนะ เราเล่นแบบใจเย็น เล่นใจเย็น เออ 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 นะฮะ ไป ไป อ้าว ดู ดูฮะ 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 ไม่ตรง ไม่เติมไปเรื่อยๆอะ ไม่เติมแล้ว ไม่เติมแล้ว เอ้ย ไม่เติมแล้ว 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 เออ นี่ฮะ โอ้โห ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับผม เจ็ดสิบเฟรม เจ็ดสิบเฟรม เฮ้ย ลาก่อน ลาก่อน บึ้ม เฮ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด นี่ นี่ เรียบร้อยฮะ เฮ้ย เราเล่นแบบใจเย็น <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ Resident Evil สี่ นะครับ ในโหมด Mercenary นะครับ ก็ frame rate เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ก็เล่นได้ดีเลยทีเดียวครับ โอเคนะครับ เราอยู่ในเกม Apex Legends นะครับผมมาลองโดดร่มกันหน่อยนะครับ ในค่า Setting แบบ High นะครับ อันนี้อยู่บนฟ้าเนี่ยเฟรมจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกระโดดตอนไหนด้วยตอนนี้นะครับ ไอเราก็ใจดีซะด้วย อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดู โอ้โห แล้วคือตรงนี้เนี่ยน่าจะเดือดพอสมควรเลยนะครับ ดูจากเส้นสายดิ ทำสมาธิครับทำสมาธิจังหวะนี้ เรากำลังโดนล้อม เฮ้ย โอ้โถ ไม่เท่าไหร่ โชว์เก่าไปที นะฮะ อุ้ย คุณก็เก่าไปหน่อยนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ Apex Legends นะครับ สั้นๆแล้วกันนะครับ เฟรมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ มี drop บ้างเล็กน้อยบางช่วงนะครับผมก็เล่นได้อย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Bravo สิบห้า เครื่องนี้นะครับ ในรหัสรุ่น บี เจ็ด อี ดี ศูนย์ หนึ่ง สาม ที เอช นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เกมที่เอามาเล่นวันนี้เนี่ยจริงๆก็แอบสงสารน้องอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเล่นเกมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ขนาดทดสอบด้วยแรมแค่แปดกิกนะครับ ในช่วงที่เราลงคลิปนะครับก็จะมีโปรโมชั่นแถมแรมให้ด้วยนะครับอีกแปดกิกเป็นสิบหกกิกเชื่อว่าแรมสิบหกกิกจะทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยครับที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปปลาวด้วยนะครับผมหรืออยากอยู่บ้านนอนเฉยๆรอของนะครับก็สั่งออนไลน์ได้เลยครับที่เว็บไซต์ advice dot co dot th ของเรานะครับผมอย่าลืมนะครับว่าที่ Advice ของเรานะครับก็จะมีประกันเพิ่มให้ด้วยนะครับในส่วนของ Advice Smart Warranty นะครับสามารถซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่มได้นะครับผมรับประกันในส่วนของการตกแตกแตกหักไฟช็อตไฟกระชากนะครับรวมถึงการถูกงัดแงะถูกขโมยต่างๆเพิ่มเติมอีกห้ากรณีด้วยกันนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมและฝากไว้ด้วยครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ